เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค ระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2568 โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ได้ให้บริการผสมเทียมโคจำนวน 5 ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง 3 ตัว นอกจากนี้ ทีมเจ้าหน้าที่ยังดำเนินการรักษาโคของเกษตรกร พร้อมทั้งเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภารกิจของหน่วย เพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างความสัมพันธ์ และความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากถึง 15 ครอบครัว ครอบคลุมพื้นที่หลายตำบล ในอำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท ของจังหวัดสุรินทร์ โครงการนี้ไม่เพียงช่วยให้เกษตรกรมีโคสายพันธุ์ดี แต่ยังช่วยส่งเสริมอาชีพเพิ่มผลผลิต และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณที่มาผสมเทียมวัวให้นะครับ
ขอบคุณที่เป็นมาผสมวัวให้ค่ะ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมควายให้นะคะ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมวัวให้หนูค่ะ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมให้ครับ
ขอบคุณที่มาผสมวัวให้ผมครับ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมให้ครับ ขอบคุณครับ